ก่อนหน้านี้ก็จะไปง้อเมียเหมือนกันมาจากแก้งคร้อที่ชัยภูมินะคะเสร็จปุ๊บมาง้อเมียอยู่3
อืม
วัน 3 คืนเมียไม่กลับไปด้วยเพราะทนไม่ไหวชอบทำร้ายร่างกายคุณนันทิดาหลังจากนั้นมันใช้มีดแทงคุณนันทิดาแล้วก็พ่อตาแล้วก็หลาน2 คนเล่าไปละเมื่อคืนนี้จับได้แล้วจับได้แถวแถวบ้านนั่นแหละหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ชัยภูมิล่าสุดเช้าวันนี้ขอดูภาพตอนเช้าเลยบอกไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ
อืม
ญาติเด็กคิดว่าจะไปเจอในจุดที่เกิดเหตุไม่ได้เจอแต่บังเอิญมีญาติเมียอยู่คนนึงคุณผู้ชมคะ เดินทางมาที่โรงพักเพื่อจะมาเอารถมอเตอร์ไซค์คืนเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไอ้เจ้าสิทธิ์นาแกเนี่ยมันขโมยมอเตอร์ไซค์ญาติเมียเขาไป
ครับ
แล้วบรรยากาศบางช่วงบางตอนตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวออกจากห้องขังเห็นบอกว่าจังหวะนั้นตำรวจกำลังจะสัมภาษณ์นักข่าวกำลังจะสัมภาษณ์ญาติเลยบุกมาโบ๊ะหัวไปทีนึงด้วยความแค้นค่ะ
เห็นเขียนจดหมายให้เมียด้วยพี่คือยังไงเมียไม่สนใจหรือว่าไงพี่
ล็อกไปล็อกไปล็อกไป
ไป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 
นี่คุณผู้ชมฮะตอนแรกเนี่ยเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์เนี่ยจะคุมตัวในสิทธิ์นาแกเนี่ยนะฮะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะแต่มาเจอพี่คนนี้โบ๊ะเข้าให้ซะก่อน สุดท้ายแล้วสิทธิ์นาแกบอกพี่ผมขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนเพราะแค่นี้ก็กลัวขนาดมาอยู่หน้าโรงพักยังโดนโบ๊ะเข้าไปให้เลยวันนี้ถามเจ้าตัวฮะคุณผู้ชมก็รับทำไปเพราะบันดาลโทสะเพราะผมเนี่ยนะถูกครอบครัวเมียรุมทำร้ายก่อน ที่ต้องแทงเมียแล้วก็แทงญาติเมียอีก3คนเนี่ยนะเป็นการป้องกันตัว ส่วนเรื่องที่ผมเคยทำร้ายเมียมาก่อนที่ญาติเมียเขาให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้ไม่เป็นความจริง ผมไม่ขอโทษครอบครัวเมียเพราะผมไม่ได้ผิดที่ผมแทงไปทั้งหมดเพราะเป็นการป้องกันตัวส่วนเรื่องที่แทงเมียอันเนี้ยผมยอมรับผมผิดเอง นักข่าวถามฮะว่าเคยขู่ไว้ไม่ใช่เหรอว่าจะขู่ล้างแบบฆ่าล้างตระกูลเขาน่ะจริงไหมเจ้าตัวไม่ตอบฮะคำถามนี้ลองฟังเสียงเจ้าตัวดูฮะ
ไปหาเขาเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอีหยังพี่
เออ
หลายเรื่องครับ
หลายเรื่อง
เรื่องอะไรบ้างอะ
เพิ่นมีผู้ใหม่บ่
เออ
เพิ่นมีผู้ใหม่หรือว่าเรื่องเงินพี่
เราหึงหวงเขาเหรอพี่เห็นเขากลับบ้านมาหรือว่าทะเลาะอะไรกันอ่ะพี่
อ๋อไม่อยากตอบครับ
ที่เพิ่นอ้างว่าถือเจ้าตีนี่ถือแม่นบ่
เออ
บ่ครับ
เราเคยเอาปืนไปจ่อยิงเมียแล้วไม่โดนเหรอพี่หรือยังไงพี่
ไอ้คือหนีไปบ้านนี่หนีไปเฮ็ดหยังพี่
เออ
โอ้พอแล้วครับ
เออ
อืมพอ
เออ
มาก
อยากขอโทษเพิ่นบ่
ผมไม่ได้ผิดอย่างเนาะ
พี่แทงเขาพี่ไม่ผิดเหรอพี่
เอาล้มตีผมก่อนนะ
ใครตีก่อน เมียทำพี่ก่อนเหรอ
เขาบอกว่าเขาล้มผมแล้วจังนั่น
พี่บอกว่าพี่จะฆ่าทั้งโคตรจริงเหรอพี่
บอ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผมไม่ผิดยังไม่ผิดอีกนะแทงไป4คนเมียยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะ แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดวันนี้ที่บอกว่าแค้นมากคนที่เข้าไปตบคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีสายเลือดกับทางฝั่งเมียเขาเลยนะเป็นคู่เขยเหมือนกันพี่มหาชัยเป็นคู่เขยกันมาแล้วรู้จักกับสิทธิ์นาแกมาตั้งแต่เด็ก จริงๆนี่รู้จักกันมาเป็นเพื่อนสมัยวัยเรียนกันมาเลยนะคะ คุณมหาชัยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผมจะมาเอารถมอเตอร์ไซค์คืนเพราะมันขโมยไปแต่ทนไม่ไหวให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกผมไม่ผิดผมไม่ผิดไม่ผิดได้ยังไงอ่ะมึงแทงเมียเนี่ยนะไม่เท่าไหร่มาแทงพ่อตาแม่ยายที่กูเนี่ยเขาลบลักเหมือนพ่อแม่แท้ๆคุณผู้ชมที่ผ่านมาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะเลยรู้พฤติกรรมไอ้สิทธิ์เลยขี้เกียจไม่ทำมาหากินพ่อตาแม่ยายไม่ชอบขี้หน้าไม่เอาลูกเขยคนนี้ไล่ให้กลับไปอยู่บ้านหลายครั้งก็ไม่ยอมไปพอสุดท้ายทนไม่ไหวทะเลาะกันก็ทำร้ายคนในครอบครัววันที่เกิดเหตุอ้างว่าโดนรุมโอ้โหไม่มีใครรุมหรอกมีแต่ไอ้ประสิทธิ์นั่นแหละที่ไปแทงเมียแล้วก็พ่อตาแล้วก็หลานๆจนได้รับบาดเจ็บเพราะไอ้สิทธิ์ชอบเล่นมีดเล่นปืนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบใช้ความรุนแรงค่ะเห็นบอกโตมาด้วยกันยังเคยโดนทำร้ายเลย
ผมไม่ได้ผิดอย่างเนาะ
ยังไงเมียไม่สนใจหรือว่าไงพี่
มันเคยมีคดีกับผมมาแล้วครั้งหนึ่ง
เรื่องอะไรอะพี่
ทะเลาะกันอยู่ที่บ้านแหละ ผมเมาเหล้า มันเมายา แล้วผมไปถามมันมีคดี มันก็เลยตีปากผมแตกผมเลยเก็บกดไว้ แล้วทีนี้มันมาสร้างกับพ่อกับแม่
เห็นเขียนจดหมายให้เมียด้วยนี่คือยังไงเมีย
รอบนี้มันทำแรง รอบที่แล้วนะมันเกิดกับหลานผมไอ้คนเล็กพอไปทำงานเสร็จปั๊บมันตบหลานผมตกไป ก็คือมันเลี้ยงแมว แล้วทีนี้หลานผมมาจับแมวโยนลงเป มันบอกว่าทำแมวได้กูก็ทำมึงได้ มันชอบเล่นมีดมาตั้งแต่สมัย
นี่ฮะคุณผู้ชม ทนไม่ไหวจริงๆมาบอกว่าไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดได้ยังไงไปแทงกันตั้ง4คนแล้ววันนี้เมียของไอ้เจ้าสิทธิ์นาแกคุณนันทิดาเนี่ยยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคุณผู้ชมยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้เราไปเจอหลานของคุณนันทิดาแล้วเป็นหนึ่งในคนเจ็บที่ไอ้เจ้าสิทธิ์นาแกเนี่ยเป็นคนแทงไปก่อเหตุแทงตามคลิปเนี่ยนะฮะ น้องแซคเองเนี่ยมีการบอกเหมือนกันบอกว่าวันนั้นเองเนี่ยประสิทธิ์หรือว่าสิทธิ์นาแกบุกมาที่บ้านมา3วันติดอย่างที่คุณฝ้ายบอกไปมาขอคืนดีกับคุณนันทิดา3วัน3คืนนะฮะจนสุดท้ายแล้วคุณนันทิดาบอกกูไม่กลับไปแล้วมึงกลับบ้านมึงไปเถอะเลิกกันแล้วบอกกูไม่กลับไอ้เจ้าประสิทธิ์นะ ถามว่าทำไมไม่กลับกูไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถกูจะกลับได้ยังไง
เอ้า อ๋อไม่มีรถ
ก็เลยบอกว่านี่ไงเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูเอาตังค์เติมน้ำมันให้มึงไปก็ได้แล้วมึงกลับบ้านของมึงไปเลย สุดท้ายประสิทธิ์บอกไม่กลับอีกพอไม่กลับคุณผู้ชมฮะไล่เท่าไหร่ก็ไม่กลับประสิทธิ์บอกมึงไล่กูนักใช่ไหม ควักมีดออกมาแล้วแทงคุณนันทิดาฮะพ่อคุณนันทิดาก็เข้าไปช่วยพอเข้าไปช่วยก็โดนแทงอีกเหมือนกันตอนนั้นเอง น้องแซคบอกว่าผมเห็นแล้วทนไม่ไหวแล้วมันกำลังจะไปแทงป้าของผมก็คือนันทิดาเนี่ยซ้ำอีกรอบหนึ่งผมก็เลยกระโดดเข้าไปล็อกคอพอไปล็อกคอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าตอนนั้นเองไอ้เจ้าประสิทธิ์มันก็จะเอามีดมาแทงผมแต่เห็นไหมโดนแทงที่หูเฉี่ยวไปหน่อยนึงเพราะตอนนั้นบอกผมหลบทันถ้าผมหลบไม่ทันคมมีดเข้าลำคอผมผมน่าจะเป็นศพแรกที่มันฆ่าอย่างแน่นอนลองฟังเสียงคนเจ็บดูฮะ
นั่งเบิ่งไปสักพักหนึ่งเห็นแต่เพิ่นแล่นเข้ามาแทงป้าผม ผมก็เลยแล่นเข้าไปห้ามกับพ่อใหญ่ครับ ห้ามไปที่มัน ก็ลากกันออกมาบนถนนแล้วเพิ่นก็เพิ่นอยู่ทางหลังเพิ่นได้ฮ้องมาว่าผู้ใดล็อกอยู่ทางหลังกูแทงนี่แล้วเพิ่นก็แทงมาให้ผมเลยปล่อยเพิ่นออกแล้วผมก็แล่นหนีออกมา บ่ครับเขาตั้งใจครับเพราะว่า ตอนก่อนเพิ่นแทงมาเพิ่นฮ้องมาว่าผู้ใดล็อกอยู่ทางหลังแทงนี่เพิ่นว่าจั่งซี้ครับมันนำง้อเมียครับแต่เมียเพิ่นบ่ไปนำว่าอั่นก่อนนั้นเพิ่นก็ยิงปืนใส่เมียแต่บ่ถูกเมียเฉียดหน้าไปครับ แต่เมียเพิ่นพาลูกกลับมาเอายาอยู่บ้าน เพิ่นบอกตลอดครับว่าเพิ่นบ่เอาแล้วถามป้าแล้วว่าป้าสิเอาเพิ่นคืนบ่เพิ่นก็ว่าบ่แล้วเพิ่นให้กลับครับก็บอกให้กลับซุมื้อแต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันบ่มีเงินค่ารถเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิหาเงินค่ารถมาให้กลับ สิกลับบ่เพิ่นก็ว่าบ่คือเก่าอยากให้ดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็ เผลอๆมันอาจจะถึงชีวิตป้าผมนะครับผมก็ย้านครับผมย้านแบบว่า
ใช่คุณผู้ชมที่เขาต้องรุมกันเพราะมันคลั่งมันมีมีดอยู่คนเดียวแล้วมันจะพุ่งเข้าไปแทงเขาหมดใครดึงใครห้ามก็ไม่ฟังแล้ววันนี้เจ็บ4นะคะคนนี้ก็เกือบตายอีกเหมือนกันเอ้าจบคดีนี้จับได้เป็นที่เรียบร้อย
อ๋อ